เอานิ้วลงฉบับคนเสียสติ คือฉันไปเจอข้อมูลมา เขาบอกว่าคนไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นคนเสียสติ มึงมันจะจริงหรอ ก่อนจะไปดูเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดใจให้ด้วยนะ หนึ่ง เอานิ้วลงถ้าคุณเคยเช็คเลือดตอนหัวโคก คือเวลามีอะไรมากระแทกหัวใช่ปะสิ่งแรกที่ทำเลยก็คือเอามือจับหัวค่ะ แล้วมาดูที่มือว่ามีเลือดติดออกมาหรือเปล่า คือมัน panic เกินไง สอง เอานิ้วลงถ้าคุณเคย panic ตอนทำโทรศัพท์ตกหุยข้อนี้ฉันไม่เป็นนะ แต่ว่าฉันเห็นหลายคนเป็นเว้ย คือรีบเช็คหน้าจอเหมือนคนเสียสติอะคือ panic เกินไปปะ สาม เอานิ้วลงถ้าคุณเคยเสียสติตอนเพื่อนพูดเรื่องการบ้าน อันนี้จะเป็น feel แบบ
นี่ maxkung ทำการบ้านมาหรือยังอ่ะ
การบ้านอะไรวะ มีการบ้านด้วยเหรอ อันนี้เสียสติจริงค่ะ สี่ เอานิ้วลงทุกคนเคย panic กับวันอาทิตย์ โอ้ยเฮียวันนี้หยุดวันสุดท้ายแล้ววะพรุ่งนี้วันจันทร์อีกแล้ววะต้องไปโรงเรียนอีกแล้ววะคือเสียสติไปเลย ห้า เอานิ้วลงทุกคนเคยคิดว่าโทรศัพท์พัง แต่ที่จริงแค่แบตหมด อันนี้ส่วนใหญ่กูจะเป็นตอนเช้าเว้ย พอตื่นเช้ามาจะเปิดดูนาฬิกาใช่ปะอีเหี้ยซับเปิดไม่ติด อีเหี้ยเป็นไรอะคือโวยวายไปก่อน ไม่ลองเช็คเหี้ยอะไรเลย ไหนลองกี่นิ้วกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนเล่นด้วย